รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เลิกชะเง้อได้แล้วครับน้องพอสชะเง้อจนคอจะเป็นยีราฟอยู่แล้วเนี่ย
แหมก็มันตื่นเต้นนี่ นานๆทีเนี่ยได้นัดเพื่อนๆมาทำอาหารร่วมกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นอะไรขนาดนะครับน้องพอส
แหมนี่เมื่อคืนนี่พอสนอนไม่หลับเลยเนี่ย
โอ้โหขนาดเลย แล้วเพื่อนๆน้องพอสเขาจะมากันกี่โมงครับพี่เบิร์ดมายืนร้องแต่บ่าย 2แล้วนะ
นัดไว้ประมาณ 4:30อะครับ
อ๋อ 4:30 แล้วที่นี่ผมมายืนร้องแต่บ่าย 2ทำไมครับเนี่ย
ก็กลัวมาไม่ทันไงเผื่อเดี๋ยวแบบรถติดรถดับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหพี่เบิร์ดก็มายืนรอจนปวดหัวตัวร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับก็เลยกระสับแต่พิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่ดูรอแล้วครับน้องพอสนี่ก็เลยให้พี่เบิร์ดมายืนร้องแต่ บ่าย 2เนี่ยนะครับ
เอานะเอานะเดี๋ยวก็มา เอาเอ้ยนั่นไงเพื่อนมากันแล้วสวัสดีพอส
อ้าวมากันแล้วนี่ สวัสดีครับ
อ่ะไหนๆก็มากันแล้วทักทายเพื่อนๆกันหน่อยไหม
อ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
บ
Little Cook กุ๊กตัวน้อย
Little Cook กุ๊กตัวน้อย
รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับอ่ะ1
อ่ะ
2 3 4 5มาครบแล้ว
ครบกันแล้วครับน้องพอสงั้นเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันเลยดีกว่าครับแล้วก็เมนูที่เราจะทำในปาร์ตี้เนี่ยคือเมนูอะไรครับ
แหมรับรองได้เลยครับว่าต้องน่ารักและก็เข้ากับบรรยากาศไม่แพ้ต้นคริสต์มาสข้างหลังเราแน่นอน
โอ้โหขนาดเลยเหรอครับน้องพอสแล้วนี่ เราจะทำเมนูอะไรกันแน่ครับแล้วมันจะหน้าตาเป็นไงชักอยากเห็นแล้วสิ
ชื่อเมนูเนี่ยขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับแต่ว่าบอกได้เลยครับว่าวันนี้เพื่อนๆทั้ง3คนของเราจะได้ทำคนละ1เมนูเลย
ครับ คนหนึ่งเมนูเลยเหรอครับนี่น้องพอสแอบไปเตรียมการอย่างนี้กับคุณครูตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับ แหมเทศกาลทั้งทีธรรมดาได้ที่ไหนอะ
โอเคครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราครบแก๊งใช่ไหม1 2 3 4 5ครบไหมนะโอเคงั้นไปปาร์ตี้กันเลยครับไปเลย
โอเคไปเลย
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบกันมาได้ พร้อมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook /LittleCookThailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงห้องครัวตัวน้อย
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่วง ห้องครัวตัวน้อย
ห้องครัวตัวน้อยครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาทำอาหารเพื่อไปฉลองปาร์ตี้คริสต์มาสกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับ แล้วคุณครูที่จะมาสอนเราทำขนมนั่นก็คือ คุณครูใบคานั่นเองนะคะ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
ับ อ่ะเนี่ยครับคุณครูใบคาเพื่อนของพอสเอง
สวัสดีค่ะ
แซนด์วิชค่ะ
สวัสดีค่ะแซนด์วิชโอเค งั้นเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะชื่อว่า
ครับ
Christmas Strawberry Santa ค่ะเด็ก
โหแค่ชื่อก็น่ากินแล้วอ่ะ
โอ้โหแค่ชื่อก็น่ากินแล้วอ่ะ
ๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเนาะ
งั้น โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวครูจะให้แซนด์วิชเนาะหั่นสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ แซนด์วิชหั่นขั้วของเขาออกนะคะ พอหั่นตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม หนูก็หั่นตรงที่เป็น ใช่ ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะกลายเป็นหมวกอย่างนี้นะคะ
อ
แล้วแซนด์วิชก็เอามาวางไว้
ืม โอเค
ตรงขอบ เพราะว่าเขาจะออกมาเป็นหน้าตาเหมือนซานตาคลอสใช่ไหมเหมือนหมวกที่เรา
หน้าตาเหมือนกัน
อ๋อ
ใส่กันนี่ไง
คือเราต้องทำให้เขาออกมาเป็นรูปร่างคล้ายๆซานตาคลอส เราก็เลยต้องใช้ตัวสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ ใช
อ๋อครับ
่ นี่เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นตัว แล้วก็ตรงนี้เป็นหมวกเขา
อ๋อ
ทีนี้นะคะเราจะควานไส้สตรอเบอรี่เขาออกนิดนึง
อืม
เพื่อให้มีรูสำหรับใส่ครีมชีสเจาะแล้วเราก็หมุน ปุ๊บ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 อย่างนี้
เป็นรูปสามเหลี่ยมประมาณอย่างนี้
ใช่ใช่
นี่ เห็นไหม
เดี๋ยวเรามาผสมส่วนของไส้เนาะ
สม
ได้ครับ
ก็จะเป็นครีมชีส
โอเคครับ
นี่นะคะ
ครับ
ครีมชีสเนี่ยครูใบคาทำการหั่นเต๋ามาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพื่อให้เขาเข้ากันง่าย พอครีมชีสเขาเริ่มไม่เป็นก้อนเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราก็ใส่กลิ่นวานิลาได้เลยใส่เลยนะกลิ่นวานิลา1 ช้อนชาค่ะ
โอเคครับ
ใส่เข้าไปแล้ว ส่วนผสมต่อไปให้ทายใส่อะไรนะ
น้ำมะนาว
สีผสมอาหารครับ
อุ้ยรู้ได้ไงอะน้ำมะนาวถูกต้องค่ะ
อ้าวอ้าว โอเคน้ำมะนาวเลยใส่หมดเลย
ใส่มาหมดเลยค่ะ ถ้าใครใช้ลูกใหญ่ก็
โอ้
ประมาณหนึ่งลูกส่วนผสมต่อไปที่เราจะใส่คืออะไร
หนึ่งลูก กลิ่นเหมือนมันอ่ะ
น้ำข้นหวานน้ำข้น
ข้นหวานครับ
ถูก
หวานครับ
เย่
ต้อง เดี๋ยวเรา
ใส่เลยใส่เลย
ใช้ช้อนเนาะ
เราใช้นิดเดียวพอนะน้องข้นหวานนิดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช้แค่1ช้อนโต๊ะเองนะคะ ถ้า น้องๆนะคะทางบ้านมีเครื่องตีครูเบคะก็จะแนะนำว่าให้ใช้เครื่องตี
เครื่องตีจะง่ายกว่า
ใช่เครื่องตีเนี่ยสามารถผสมได้โดยไม่ติดเป็นก้อนเลย แต่ว่าถ้าบ้านใครไม่มีก็แนะนำว่า
แล้วก็มือ
ตะกร้อมือแล้วก็แช่ให้อุณหภูมิเขาเป็นอุณหภูมิห้องเนาะส่วนผสมต่อไปคืออะไรเอ่ย
มันเป็นก้อน
สีผสมอาหาร
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
คือแป้ง
เรียก
น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่ง
ใช่แล้ว ใส่เลยค่ะ ใส่หมดเลย
อ่า
ฮะโอ้
โอเคได้แล้วนะคะ
ก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้
เดี๋ยวเราเอาเขาไปใส่ถุงบีบกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค ใส่เสร็จแล้วโอ
เสร็จ
ครับเป็นแบบนี้
เค
แล้ว
เนาะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาประกอบร่างคุณซานตาคลอสกันเลยดีกว่า
โอเคครับ
ครับ
เนาะได้อย่างนี้นะคะ เราจะบีบเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกกระตาเขา
ใส่ลูกตาด้วย
นี่
เป็นไรอะคะ
งาดำค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ เด็กๆอาจจะทำมือให้เปียกๆหน่อยนิดนึงก่อน
งาด
เพื่องาจะได้ติดมือขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ เอามือเนี้ยค่ะ กดลงไปเลยอย่างนี้
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วก็มีสามตา
นี่นะคะ แล้วก็ใส่ปากเขาถูกไหมคะ
ำอุ้ยน่ารักค่ะ
ใช้เป็นเรนโบว์ใช่
เป็นเรนโบว์สีแดงกับสีเขียว
นี่ นะคะ
อู้
เพิ่มมาด้วยนี
โอ้ยน่ารัก่อ่ะ
หมวก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักไหม น่าเหมือน
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกเลยแซนด์วิช
ซานตาคลอสใส่หมวกเลยมาเสียสละให้
เฮ้ย
โอเค แล้วก็
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักอ่ะออกมาแล้ว
จะมีกระดุมของซานตาคลอสด้วย นี่นะคะ
กระดุมด้วย
สามจุดไหม
ใช่
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ นะคะครูใบคาเรียบร้อยแล้วซานตาคลอสของครูใบคา เรามาตกแต่งจานให้น่ารักก่อนที่จะเ
โอเคตัวหนึ่งใจให้น่ารักก่อน
ซานต้า
อาซานตาคลอสลงเนาะ
โอเคครับ
นี่
มีอะไรบ้างนะ มีมัชเมลโล่ใช่ไหมสำหรับการ
มันเป็น
ครับ
ตกแต่งใส่เลย
โล่
เป็นหิมะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใส่ที่พื้นเลย เริ่มดูเป็นคริสต์มาสคริสต์มาสขึ้นมาไหม
ใช่โอ้ยน่ากิน
จากนั้นเราก็จะเอาซานตาคลอสของตัวเองมาวางอยู่ตรงไหนดีนะ
อยู่ไหนดีอ่ะอยู่นี่ดีกว่า
โอเค
น้องพอซานตาคลอสมีฝัน
อยู่กับน้องพอสคริสต์มาส
โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช
เสร็จเรียบ่ร้อยแล้วนะคะสำหรับคริสต์มาสสตรอเบอรี่ซานต้าเย้
เย้เอาละครับเมนูแรกเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นพอสกับแซนเวชเนี่ยขอไปตามเนโกะก่อนนะครับแซนเวชจะได้ไปพักก่อนด้วย
โอเคได้เลยครับน้องพอสงั้นเดี๋ยวพี่เพิร์ทเนี่ยจะขอเอานี้คริสต์มาสสตรอเบอรี่ซานต้าให้เพื่อนดูชัดๆก่อนละกันนะครับนี่เลยนี่ น่ารักแถมทำง่ายแบบนี้เนี่ยเพื่อนก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันบ้างนะ
อ้าวมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วเหรอครับ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะน้องเนโกะค่ะ
โอเคน้องเนโกะ
สวัสดีค่ะเนโกะ
อ่ะคุณเวคาครับงั้นเรามาเริ่มทำเมนูที่2กันไหมครับจะได้รีบๆไปปาร์ตี้แล้วรีบกิน
โอเคเลย
โอเคเลย เมนูที่2นะคะ มีชื่อว่า Deviled Egg
Devil Egg
ไปดูส่วนผสมกันเลย
วิวเอก
โอเคดูวัตถุดิบ
ดีกว่า
มา
กันเลย งั้นเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
มาเริ่มเลย
มา
ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นครึ่งเนาะไข่ต้มของเราก่อน
ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
ฮะ
ใช่ เขาจะออกเป็นลูกเจี๊ยบ แล้วก็ไข่แดงนะคะ ใส่ไปในชามผสมเลย
ครับ
ก็คือใช้มีดแชะ
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะใช้ไข่แดงผสมกับ มายองเนส
อ๋อ
เกลือเซเลอรี่ แล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วเราก็จะบีบเขากลับเข้าไปในไข่ขาวไง
อ๋อ
ก็จะออกมาหน้าตาเป็นลูกเจี๊ยบ
เป็นแบบเป็นลูกเจี๊ยบแบบโอเวอร์
ใช่ โอเคอ่ะ
เรียบร้อย
ตรงไข่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว
ครับ
เรามาผสมไส้กันที่ทำจากไข่แดงเนาะ
โอเคครับไปเลย
ใช้
ส่วนผสมแรกค่ะ
มายองเน
มายองเนสค่ะ
ส
ใส่เลยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
เพราะว่าบางอย่างถ้าเขาคิดสูตรมาแล้ว แล้วเรามาเปลี่ยนเนี่ยอาจจะทำให้คุกกี้อะไรคุกกี้แข็งหรือว่าไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ไม่ ครับ พอแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเราใช้วิ่ชาการ
นี
กะเอาใช่คาดคะเนนี่นะคะ
คาดคะเน
พอดีเลย
นี่
ให้ผ่านค่ะ โอเคแล้วเราเอาเขามาใส่ถุงบีบแล้วเนาะตอนนี้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาประกอบร่างคุณลูกเจี๊ยบกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
เริ่มจากหยิบครึ่งที่ใหญ่กว่ามาเนาะ
ครับครึ่งที่อยู่ข้างล่าง
แล้วก็
ครับ
ใช่ค่ะเราก็บีบนะคะ บีบเป็นเหมือนเดิม วนๆอย่างนี้ใช่ไหม ได้มาแล้วคุณลูกเจี๊ยบในไข่ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ปากค่ะ
อ๋อเป็นแครอทหั่นเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ ที่จริง น้องๆทางบ้านสามารถเอาอะไรมาทำเป็นตาก็ได้ จะเป็น อะไรก็ได้เลยที่
ลูกเกด
ลูกเกดก็ได้
น่ารักอ่
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะ
ะ
ทีนี้เราใส่หมวกให้เขา วางเข้าไปเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตกแต่งจานกันดีไหมคะเด็กๆ
โอเคครับ
เอาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เย้
มางั้นเราเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆกันดีกว่านะ
โอเคครับน้องพอช
มา
นี
นี่
่ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Devil Egg ของเรานะคะ น่ารักและก็น่ากินขนาดนี้เนี่ยอย่าลืมมาไปทำตามกันนะครับ
ใช่ครับน่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยอ่ะ
เอ๊ะ อย่าพึ่งครับน้องพอช ไหนบอกว่าจะรอให้เสร็จทุกเมนูก่อนไงครับอดทนอีกแค่เมนูเดียวเองนะ
อดใจรออีกแป๊บนึงนะ
วิ
เดี๋ยวครูมายจะมาสอนพวกเราทำรับรองว่าน่ารักแล้วก็น่าทานไม่แพ้2เมนูแรกเลย
จริงเหรอครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณครูไวคามากๆเลยนะครับที่มาสอนพวกเราเนี่ยทำเมนูอร่อยๆแบบนี้ตั้ง2เมนูครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พอรู้ว่าจะได้กินเนี่ยรีบลาครูเลยครับน้องพอช
อะไรเปล่าก็คุณครูเขามีธุระ
สอง
ไม่ต้องมามั่วเลยครับน้องพอชหิวแล้วสิพี่พอรู้นะครับ แต่ว่าครูมาจะมาสอนเราทำเมนูอะไรอีกหนึ่งเมนูเนี่ยต้องติดตามชมช่วงหน้าครับ
ช่วงแชะแล้วแชร์ Little Cook กุ๊กตัวน้อย มอบความสุขรับปีใหม่กับซีดีรวมการ์ตูน Cooking Tips ทั้ง 23 ตอน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับแฟนรายการ เพียงแค่เพื่อนๆ ถ่ายรูปคู่กับอาหารฝีมือของตัวเอง พร้อมตั้งชื่อ แล้วโพสต์ภาพลงใน Facebook/LittleCookThailand ภาพถ่ายของเพื่อนๆ คนไหนได้รับการคัดเลือก รับไปเลยซีดี Cooking Tips หมดเขตร่วมสนุก 31 ธันวาคมนี้นะครับ
และกลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่
ครัวตัวน้อยครับ
2 แล้วนะคะ
ครับ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับคุณครูไม้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับโอ้ ตรงนี้ครับ
ผิดด้านครับคุณไมค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่วันนี้ผมพาเพื่อนมาด้วยครับคุณไมค์
โห วันนี้มีพาเพื่อนมาด้วยเพื่อนชื่ออะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อก้าวครับ
นี่เรียบร้อยมารยาทงาม
โอเค
ใช่ครับวันนี้นะครับ
โอเคชื่อน้องก้าวอะฮะ
เราจะมีปาร์ตี้คริสต์มาสกันก้าวคนก็เลยมาช่วยกันทำอาหาร
โอเค งั้นอย่างนี้เลยดีกว่า งั้นมารออีกหนึ่งเมนูของครูมารับรองว่าอร่อยแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอเคครับ มันคือ
มันคือ
เมนู
olive เพนกวินค่ะ
โอลิฟเพนกวิน
อุ้ย
อ่ะฮะ
แค่ชื่อก็น่ากินแล้วอะแล้ว
น้องเพนกวินจะอยู่บนอาหาร
ใช่
อือ
อ๋อ
ครับอุ้ย
หือ
อย่างนี้เราก็ต้องเอาเนื้อเพนกวินมาเลยเหรอครับ
ใช่เลยครับน้องพอส import มาจากขั้วโลกเหนือเลยนะ
เอ๊ะ เฮ้ย
จะบ้าเหรอครับน้องพอสไม่งั้นอย่างนี้เมนูคริสต์มาสสตรอเบอรี่ซานต้านี่ไม่ต้องเอาเนื้อซานตาคลอสมาทำเลยเหรอครับ
โอ้ยก็ล้อเล่นอยากให้อารมณ์ดีกัน
โอ้โห เล่นใหญ่มาก
โอ้ยน้องพอสครับเดี๋ยวบอกว่าหิวไงไม่รีบทำเหรอครับ
อ่ะมางั้นมาเริ่มทำกันเลย
โอเคเริ่มทำเลย
โอเคงั้นเรามาเริ่มรู้กันวัตถุดิบก่อนดีกว่านะคะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ
โอเคครับ
เริ่มจากเตรียมน้ำเปล่าสะอาดก่อน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ
แล้วก็ช้อนจะเป็นช้อนเล็กๆขนาดไหนก็ได้ที่น้องๆมีที่บ้าน
จุ่ม
แล้วก็เตรียมเขาไว้ข้างๆก่อน
ครับ
จุ่มเอาไว้
ครับจุ่มไว้
แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการหั่นลูกมะกอกกัน
หั่นลูกมะกอก
หั่นลูกมะกอกครับ
เริ่มจากหยิบลูกมะกอกมาก่อนหนึ่งลูก
ลูก
จากนั้นนะคะก็หั่นให้เขาเป็นแบบไม่ขาดให้มันได้ลักษณะแบบนี้เขาไม่ขาด
โอเคแบบเปิดรูได้
จากนั้นนะคะ หยิบลูกมะกอกอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
เราใช้2ลูกนะ
อ่ะพี่พอหยิบให้หน่อย
ครับ
หยิบหัวด้านหนึ่งหั่นเขาครึ่งหนึ่งเขาเป็นหัวให้ได้ครึ่งหนึ่งเราจะใช้2ลูกนะ ลูกแรกหั่นแบบไม่ขาดลูกหนึ่ง
ไม่ขาดครับ
อีกลูกหนึ่งใช้หั่นครึ่งหนึ่ง
ตา อันนี้ตาเล็กใช่ไหมครับ
อันนี้ใช้เป็นหัวเขาค่ะ อันนี้ใช้เป็นตัว
หยิบเลย
แล้วก็เอาช้อนที่จุ่มน้ำนะ
ครับ
เอาครีมชีส จุ่มไว้ แล้วก็ตักเขานิดเดียว ให้เขาแบบพอเป็น
แค่นิดเดียว
นิดเดียว แล้วก็เอามือเนี่ยจุ่มเขา มันจะต้องติดแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องๆเอานิ้วเนี่ยจุ่มน้ำนิดนึง แต่นิดเดียวนะคะ จุ่ม แล้วก็ปั้นให้เขาเป็นวงกลม
อ๋อ
ครับ
นิดเดียว จากนั้นนะคะเอาส่วนที่เราหั่นไว้ครึ่งหนึ่งที่ไม่ขาด
ครับ
ค่อยๆทำการแหวกเขาออกมาแล้วก็เอาครีมชีสใส่เข้าไป
แหวกใส่เข้าไป โอ้โห
มันก็จะกลายเป็นตัวของเพนกวิน สังเกตไหมคะว่าไอ้เจ้าเพนกวินของเรามันยังไม่เรียบ
ครับ
คุณหมายก็จะมีเคล็ดลับนิดหน่อยให้เอาน้องๆเนี่ยหาช้อนหรือว่าส้อมหรือจะเป็นมีดปาดเนยก็ได้ปาดเนย
ครับ
ครับ
ที่ไม่คม
อือฮึ
เนาะเอาจุ่มน้ำ แล้วก็ค่อยๆปาดเขาไอ้ตรงที่มันเป็นแบบขาวๆครีมชีสเราอะใส่เทชชู่ให้มันเรียบ
เสร็จ
เสร็จแล้ว
บอกเลยว่ามันเก๋มาก
จากนั้นนะคะอย่างเมื่อกี้ที่ขั้นต้นคุณมายบอกไปว่าต้องมีแครอทใช่ไหมเพื่อเป็นขาเขา
เก๋มาก อ่าฮะ
ให้เอานี่นะคะเป็นแครอทเป็นแบบวงเล็ก
ครับ
ถ้าเอาผลไม้มา
ๆมันผลไม้มันจะช้ำง่ายให้หั่นเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้
มันจะ
ให้เขาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
โอ้
ครับ
อ๋อ
ยังไงนะครับ
อ๋อเป็นเท้า
มันเป็น ขา
แล้วไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันเป็นออกมาของเขาอะ ไม่ต้องทิ้ง ตัวเศษเหลือของเขาใช่เอามาทำปากจากนั้นนะคะเราจะเอาตัวนี้เป็นขามันใช่ปะเอาด้านแหลมๆเขาเนี่ย
ปาก อืม
หั่นออก
อ๋อเอาแหลมหันออก
ถูกต้องขอไม้จิ้มฟัน
อ๋อก็คือใช้อันเดียว
ถูกต้องแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเสียบลงไปกลางตัวจนถึงขาเขาก็จะติดกันแบบนี้
ฮะ อือฮึ
มันเป็นคอเลยเหรอ
นี่ได้แล้ว
ถูกต้องแบบนั้นแหละเก่งมากอ่ะ ตัวเพนกวินก็จะออกมาเริ่มขาดที่หัวแล้วก็ปากใช่ไหม
ครับ
ส่วนแรกที่คุณไมค์บอกคือหั่นไอ้ที่เป็นครึ่งหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ค่อยๆเสียบหัวเขาลงไป
ฮะเสียบแบบนี้เหรอครับ
ครับก็จะกลายเป็นเพนกวินแบบนี้แล้วก็ไอ้ส่วนที่คุณไมค์บอกว่าไม่ต้องทิ้งจำได้ไหมก็คือส่วนที่มันเป็นหั่นออกมาจากไอ้ตรงขามันใช่
เป็นสามเหลี่ยม
แครอท
ก็ให้เอามีดนิดเดียวพอนะ ใช้หั่นตรงนี้แล้วก็เอาไอ้ตัวจมูกมันนะคะ
จิ้ม
จิ้มครีมชีสนิดเดียวให้เขามีกาวแบบเป็นกาวติดได้
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มก็มา
อร่อยเลยอะ
สำลีเขาก็ติดตรงนี้ได้ หลังจากนั้นนะคะแล้วก็เคลียร์ของเพราะว่าเสร็จแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดใครจะทำหมวกจะเอาเป็นสตรอเบอรี่หรือว่าจะเอาเป็น
มะเขือเทศ
มะเขือเทศก็ได้
ผมชอบสตรอเบอรี่
ทำเป็นหมวกเขาก็
แต่มันมีมะเขือเทศผมก็ไม่สามารถกินสตรอเบอรี่
แปะไปตึ๊บให้หัวเขา
รึบ
อ๋
เป็น
โอ้โห
อ
ใส่หมวกด้วยอ่ะอะไรดูไฮโซโก้เก๋
โอเค
เก๋ไก๋
จากนั้นนะคะน้องๆก็อาจจะตกแต่งจานจะใส่จานหรือว่าใส่เขียงก็ได้แบบคุณมา
เขียง
ฮะ
ใส่เขียงเถิดน่ารัก
เขียง
อันนี้ก็เป็นครีมชีสนะแล้วแต่ว่าน้องๆจะเอาแล้วก็
อ๋อเอาครีมชีสชุบเรนโบ่ว์
ใช แล้วก็เอาโรสแมรี
โรสแมรี่ปัก
่ ปักลงไปกลายต้นคริสต์มาส
อุ้ยเนี่ยดูเป็นแบบปักตะไคร้อ่ะ
ใช่แล้วเพนกวินอยู่ในไหน
เพนกวินอยู่ในน้ำแข็ง
หิมะ
เนี่ย
น้ำแข็ง
อันนี้น้ำตาลไอซิ่ง
ถูกต้องก็เอาน้ำตาลไอซิ่งนะคะใส่ตะกร้อ
มือเอ้ย
แล้วก็เฮ้ยกระชอน
กระชอน
เล็กๆแบบนี้ให้ทำคนละหนึ่งทีเดี๋ยวคุณมาทำไปก่อนโอเค
แล้วเราก็จะได้โลกหิมะ
แล้วก็จะมีเมืองหิมะโอเคพอแล้วลูกเดี๋ยวมันเยอะไปเดี๋ยวเพนกวินหาเพนกวินไม่เจอ
เดี๋ยว
โอเคแล้วก็เอามาวางเลยค่ะของคุณมาตัวนี้
ใส่นี้
อ่ะวางเลย
เพนกวินของผมตัวนี้
ผมอยากกินตัวนี้
ก็อาจจะเอา rainbow นะคะโรยนิดนึง โรยนิดเดียวให้แบบดูมีสีสันอ่ะโรยไป
และดู colorful ที่สุด
หรือว่าถ้าเกิดมันดูยังน้อยไปนะคะก็ให้ใช้ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตแห้งแบบนี้
ใส่นี้ใส่เอาไว้ทำอะไร
สมมติว่าอันนี้มันยังดูน้อยไปสำหรับน้องๆนะคะค่อยเอาไข่ขาวที่คุณไมค์บอกต้ม วางไว้ตรงนี้
เป็นภูเขา
เป็นภูเขาน้ำแข็ง
เอ้ยมันเป็น
เหมือนบ้าน
ถูกต้องเอสกิโม
และก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ3เมนูทีเด็ดของเรา
ตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณครูไมค์มากๆเลยนะคะที่มาช่วยพวกเราเนรมิตแล้วก็สร้างสรรค์เมนูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับและตอนนี้เนี่ยอาหารก็พร้อมแล้วพร้อมจะไปปาร์ตี้กันหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะถ้างั้นเราไปกันเลย
หยุดก่อนครับน้องพอสน้องพอสลืมไปแล้วเหรอครับว่ามีอะไรรอพวกเราอยู่
แหมรู้หรอกครับก็ความรู้รอบครัวดีๆใช่ไหม
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะกับความรู้รอบครัวดีๆในช่วง
Cooking Tips
ช่วง Cooking Tips
ว้าว
พวกเราเต็มที่กันเลย
นะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
ฮะน้ำแข็งหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราออกไปซื้อให้นะ รอแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
น้ำแข็งมาแล้วพวกเรา
เอ้น้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งหมดอีกแล้วนะครับพี่เพิร์ด
พี่เพิร์ดไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อยนะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขอพักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้
พี่เพิร์ดไปซื้อให้หน่อยนะ
เกิดอะไรขึ้นจ้าเด็กๆ
น้ำแข็งหมดนะครับเลยให้พี่เพิร์ดช่วยไปซื้อให้หน่อยแต่พี่เพิร์ดไม่ยอมไปสักที
ก็เพิร์ดขอพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไปซื้อให้แล้วอ่ะเอาอย่างนี้แม่มีวิธีที่ทำให้เรามีน้ำแข็งกินมากขึ้นที่สำคัญเพิร์ชก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วย
วิธีไหนล่ะครับคุณแม่
ถ้าที่บ้านมีแผงไข่พลาสติกแบบนี้ล้างให้สะอาดแล้วเทน้ำในแผงไข่ไก่ทำเป็นแป้นพิมพ์น้ำแข็งจากนั้นก็นำไปแช่ในช่องทำน้ำแข็งทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงเพียงแค่นี้ก็จะมีน้ำแข็งเพิ่มขึ้นแล้วละจ้า
ว้าวคุณแม่เก่งจังเลยครับ
ดีเลยพี่เพิร์ชจะได้ไม่เหนื่อยงั้นเรามาช่วยกันล้างแผงไข่แล้วมาทำเป็นน้ำแข็งกันดีกว่านะมาเร็ว
เย้ เคล็ดลับดีๆที่เพื่อนๆลองไปใช้กันได้นะครับ
อ้าว We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ
โอ้ยอิ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
ว่าจะไม่อิ่มได้ไงล่ะครับว่ากินไปซะขนาดนั้นอ่ะ
แหมก็อาหารที่เราทำมันอร่อยนี่นา
พี่บอลเห็นอร่อยไหมอร่อยน้องพลอยก็ฟาดเรียบนั้นแหละครับแต่ว่าอาหารที่เราทำมาปาร์ตี้วันนี้เนี่ยก็อร่อยจริงๆนะ
ใช่ครับยิ่งช่วยกันทำหลายๆคนเนี่ยยิ่งอร่อย
ใช่แล้วล่ะครับ สนุกกันไหมทุกคนสนุกพี่บอลดูนะคะว่าสนุกแต่น่าเสียดายมากเลยนะคะที่เวลาความสนุกวันนี้หมดลงแล้วนะครับ
ใช่ครับ
กลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการ
Little Cook กุ๊กตัวน้อย
รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ Merry Christmas
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบกันมาได้พร้อมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook/LittleCookThailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ
น่ารักแถมทำง่ายแบบนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆอย่าลองเอาไปอย่าลองด้วย อย่าลืมอย่าลอง
จริงเหรอครับถ้างั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเวคามากเลยนะครับที่มาสอนพวกเราเนี่ยทำเมนูอร่อยๆแบบนี้ตั้ง2เมนู
จริง Merry Christmas
จะหมดแล้ว